โอ้ มีเรือของชาวบ้านหลายลำเลยนะครับ สองลำครับจอดไว้ ก็จะ เหลือไว้แค่ เป็นแค่บ่อน้ำนะครับเหมือน บ่อน้ำที่ เลี้ยงปลานะครับ ปกติเป็นนาข้าวนะครับ ก็จะน้ำท่วมก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลาไปแล้ว เนี่ย รอยที่น้ำท่วมขึ้นสูงประมาณนี้นะครับ สูงกว่าตัว สูงกับ เกือบจะ สองเมตรนะครับตรงนี้เฉพาะตรงนี้เกือบสองเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่แบบ ครัวนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ แม่น้ำมูลแล้วนะครับ แล้วก็จะ ขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือนี้ไป ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เจ้าของก็ อ๋อเจ้าของมาอยู่นะฮะ แล้วตาข่ายนะครับตาข่ายของ ชาวบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กลางแม่น้ำเลยนะครับตอนนี้ น้ำก็ ลดลงมากพอสมควรเลยนะครับลงเยอะเลย ตอนนี้ก็ถึงท่าแล้วครับท่าจอดเรือ โอ้ มีเรือของชาวบ้านสองลำครับจอดไว้ เขาก็น่าจะ เขาก็น่าจะ ข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนเรานะครับ เราก็จะหา ที่ผูกเรือไว้ก่อนนะครับ แล้วนะครับแล้วก็ได้ที่ผูกเรือแล้วนะครับ โอ้ เราน่าจะต้องเดินเท้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาละ โอเคครับผมเราต้อง เดินเท้าไปก่อนนะครับเดินเท้าเปล่าก่อน ทางนี้ดูเหมือน เขาจะไม่ค่อยสัญจรนะครับเดินผ่านครับ เราต้องไปทางนี้นะครับ ครับเราจะ ล้าง ก่อนนะครับล้างขาก่อน ก็จะล้างเท้าก่อนนะครับนะ ใส่รองเท้านะครับป้องกัน พวกหนามนะครับพวกหนามพวก ตอไม้เศษไม้ครับ ปักขา ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้อง ลัดเลาะเข้าไปทางของ ที่ที่ของชาวบ้านนะครับ กว่าจะไปถึงนาของเราเนี่ยครับครับเราก็ต้องลัดเลาะไปนะครับ กว่าจะถึงนาของเราก็อีก ประมาณสัก โลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ เจ้าของที่นะครับเขาก็ เข้ามา ถางนะครับ ถาง ต้นยูคานะครับของเขา ซึ่ง เป็น น้ำมัน ท่วมไม่มากครับตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะฮะ พื้นที่สูงนะครับนี่เป็นรอยนะรอยที่น้ำท่วมตรงนี้พื้นพื้นที่สูง จะเป็นรอยประมาณนี้นะฮะพื้นที่สูงมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่เราเคยให้ โอเล่นะครับโอเล่มา มาอยู่ตรงนี้นะครับมาหากินหญ้าครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะ เป็น เป็น บึงนะครับเป็นห้วยนะครับเป็นบึงอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ย สามสี่ปีที่ผ่านมา น้ำไม่ท่วมนะครับน้ำลดแล้วก็ ตรงนี้ก็จะแห้งนะครับตรงนี้ก็จะแห้งพอ พอดีก็หญ้าก็ขึ้นเยอะเลยนะครับก็ได้เอาช้างมา หากินตรงนี้นะครับ กินหญ้าตรงนี้พอปีนี้ครับปีนี้ก็น้ำน้ำท่วมครับสภาพ ก็จะประมาณนี้ครับสภาพ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ที่พัก กระท่อม กลางป่าของเรานะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปดู นาที่ เราปลูกข้าวนะครับมันจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนนะครับไปเลยครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ เขาดัก ปลานะครับดักปลา ของชาวบ้านนะครับ ก็จะข้ามไปนะ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงที่นาของเรา สภาพนะครับ ก็นี่ฮะ ทะเลไปเลยครับ ไม่มีข้าวให้เกี่ยวนะครับ ก็ลงลงทุนไป ค่ารถไถนะฮะ ค่าปุ๋ย ค่าคนหว่าน ค่า พันธุ์ข้าวอีกนะครับ ก็ขาดทุนเลยนะฮะไม่ได้อะไรเลยปีนี้ ไม่มี ข้าวไว้กินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกระท่อมกันครับ กระท่อมที่เราเคยมาอาศัยนะครับ ตอนช่วง หน้าแล้งนะครับ ช้างก็จะ เข้ามาอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้แล้วก็ เราก็จะอยู่ในกระท่อมนะฮะ นี่นะครับ เป็น ต้นยูคาที่เราปลูกไว้นะครับน้ำก็ท่วม ท่วมจนแบบล้มเสียหาย ก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ ต้นยูคาก็กำลัง โตนะครับกำลังโตได้ที่ เรามาผูกไว้อย่างเงี้ยรัดไว้ให้ แข็งแรงครับไม่ให้ล้มนะครับบาง บางต้นก็ล้มไปนะครับ ก็จะ เหลือไว้แค่ เป็นแค่บ่อน้ำนะครับเหมือน บ่อน้ำที่ เลี้ยงปลานะครับ ปกติเป็นนาข้าวนะครับ ก็จะน้ำท่วมก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลาไปแล้ว ก็มาถึง กระท่อมแล้วนะครับ กระท่อมที่เราเคยอยู่ ช่วงหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพ กระท่อมของเรานะครับ นี่ครับ เป็น รอยน้ำท่วมครับ ประมาณนี้ นะ ก็เกือบ ท่วมหลังคานะฮะ นี่ฮะ รอยที่น้ำท่วมขึ้นสูงประมาณนี้นะฮะ สูงกว่าตัว สูงกับ เกือบจะ สองเมตรนะครับตรงนี้เฉพาะตรงนี้เกือบสองเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่แบบ ครัวนะฮะ เป็นครัว ไว้เก็บจานเก็บ พวก พริกพวกเกลือนะครับเอาไว้ทำกับข้าวนะฮะก็ท่วมหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกนะครับ ตรงนี้เราเคย ปลูกหญ้าไว้ให้ช้างนะครับข้างล่างตรงนี้ น้ำก็ท่วมหมดครับหญ้าก็ตาย หมดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ดู เสียหายกัน หลายหลายเจ้าเลยนะครับโซนนี้ ก็จะเหลือให้เห็นแค่ เป็นตอนะครับ ตอซังข้าวนะฮะเนี่ย ก็จะเป็นแค่นี้เพราะว่ามันเปื่อยหมดครับผม เปื่อยหมดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ มามาดูนะครับมาดูพื้นที่ที่เราปลูกข้าวไว้นะครับก็ เสียหายกันพังยับเยินหมดเลยครับผม ไม่มีข้าวที่จะ เอาไว้กินนะครับปีนี้เราต้อง ซื้อครับผมซื้อกินปกติเราจะทำนา แล้วก็เหลือเหลือเอาไว้กินนะเป็นส่วนมากก็เอาไว้กินนะครับผมทำแค่มีแค่ได้ทำกินนะครับ สำหรับ ปีนี้ก็ ไม่ได้ครับไม่ได้ผลผลิตอะไรเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ เราและครอบครัวของช้างพลายโอเล่นะครับผม สวัสดีครับ